วันแรกของยายไหม ดวงอาทิตย์ไหมพรมสีเหลืองสดใส ส่องแสงลอดหน้าต่างเข้ามาปลุกตุ๊กตาไหมพรมตัวน้อยชื่อยายไหม ให้ตื่นขึ้น คุณพ่อเดินเข้ามาในห้องเบาๆ ตื่นได้แล้วจ้ะ คนเก่งวันนี้วันสำคัญนะ ที่โต๊ะอาหารเช้า คุณแม่เตรียมขนมปังนุ่มฟูที่ทำจากไหมพรมก้อนเมฆไว้ให้ ทานเยอะๆนะจ๊ะ จะได้มีแรงไปโรงเรียน คุณแม่พูดพร้อมกับรินนมใส่แก้วไหมพรมให้ ยายไหม ตื่นเต้นที่จะได้ใส่ชุดนักเรียนใหม่ ที่ทำจากผ้าสักหลาดเนื้อดี คุณแม่ช่วยเธอติดกระดุมเม็ดสุดท้าย ซึ่งทำจากเปลือกหอยถักขอบสวยงาม ก่อนออกจากบ้านยายไหม โผเข้ากอดคุณพ่อแน่น ไม่ต้องกลัวนะลูก โรงเรียนสนุกจะตายไป คุณพ่อกระซิบพร้อมกับหอมแก้มเธอเบาๆ คุณแม่จูงมือยายไหม เดินไปตามทางที่โรย ด้วยกลีบดอกไม้ผ้าสักหลาด ยายไหมเดินไปพลาง กอดตุ๊กตากระต่ายไหมพรมตัวโปรดไปพลาง หัวใจของเธอเต้นตึกตักด้วยความประหม่า ในที่สุดก็มาถึงโรงเรียนซึ่งเป็นอาคารสีรุ้งสดใสที่ทำจากไหมพรมก้อนยักษ์ มีชิงช้าด้าย และกระดานเลื่อนผ้าสักหลาดอยู่ข้างหน้า ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คุณแม่พูดพร้อมรอยยิ้ม ที่ประตูคุณครูฮูกซึ่งเป็นนกฮูกไหมพรมใจดี สวมแว่นตากลมโต ยืนต้อนรับเด็กๆ ด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น สวัสดีจ้ะยายไหม ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนนะ ถึงเวลาที่คุณแม่ต้องไปแล้ว ยายไหม น้ำตาคลอนิดๆ คุณแม่กอดเธอแน่นๆ แล้วกระซิบว่า เดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับนะจ๊ะ คนเก่ง ยายไหม เดินเข้ามาในห้องเรียนอย่างช้าๆ ทุกอย่างดูใหม่ และน่าตื่นตาไปหมด ทั้งของเล่นที่ทำจากไหมพรม และเพื่อนๆที่เธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เธอเลือกนั่งเงียบๆคนเดียวที่มุมห้อง ทันใดนั้นก็มีตุ๊กตา หมีไหมพรมตัวเล็ก เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับยื่นบล็อกไหมพรมสีแดงให้ เราชื่อน้องหมีนะ มาเล่นด้วยกันไหม ยายไหมพยักหน้าเบาๆ แล้วรับบล็อกมาทั้งสอง ช่วยกันตอบบล็อกไหม พรมนุ่มนิ่มเป็นหอคอยสูงเสียดฟ้า เสียงหัวเราะคิกคักของพวกเขาดังขึ้นเบาๆ ตุ๊กตาแมวไหมพรมตัวน้อย เดินเข้ามาหา เราชื่อ น้องเหมียวนะ ขอเล่นด้วยคนได้ไหม น้องเหมียวถามพร้อมกับยื่นบล็อกสีฟ้าให้ ทั้งสามคนช่วยกันสร้างปราสาทไหมพรมหลังใหญ่ ที่มีทั้งหอคอยสูง และกำแพงหลากสีสัน พวกเขาสนุกกันมาก จนลืมเวลาไปเลย เด็กๆจ๋าได้เวลาเล่านิทานแล้ว คุณครูฮูกเรียกยายไหมจูงมือน้องหมีและน้องเหมียวไปนั่งบนพรมหน้าชั้นเรียน คุณครูฮูกเล่านิทานเกี่ยวกับแกะไหมพรมผู้กล้าหาญที่ออกเดินทางตามหาสายรุ้ง ยายไหมนั่งฟังข้างๆน้องหมีเพื่อนใหม่ของเธอ นิทานสนุกมาก จนเธอลืมความกลัวไปเลย จากนั้นก็ได้เวลาศิลปะ คุณครูฮูกแจกผ้าสักหลาดและเส้นด้ายหลากสีให้เด็กๆ วันนี้เราจะมาวาดรูปด้วยเส้นด้ายกันนะจ๊ะ ยายไหมวาดรูปครอบครัวของเธอที่มีคุณพ่อ คุณแม่ และตัวเธอเองทั้งหมดกำลังยิ้มอย่างมีความสุข เธอรู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อนึกถึงครอบครัว ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว เด็กๆได้ทานเค้กฟองน้ำนุ่มฟู และดื่มนมจากแก้วไหมพรมยายไหมนั่งทานข้างๆน้องเหมียวและแบ่งขนมให้กัน หลังอาหารกลางวันก็ได้เวลาไปวิ่งเล่นที่สนามยายไหมกับน้องหมีแข่งกัน ปีนขึ้นไปบนกระดานลื่นผ้าสักหลาด แล้วลื่นลงมาพร้อมกัน จากนั้นยายไหมก็ชวนน้องเหมียวไปเล่นชิงช้าได้ ทั้งสองช่วยกันผลักชิงช้าให้แกว่งสูงขึ้นไปในอากาศราวกับจะบินได้ เมื่อเล่นจนเหนื่อย คุณครูฮูกก็ให้เด็กๆเข้านอนพักผ่อนบนเบาะถักนุ่มๆ คุณครูฮูกร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆ จนยายไหมพลอยหลับไป หลังจากตื่นนอนเด็กๆ ก็ได้เรียนนับเลข โดยใช้กระดุมหลากสีสัน ยายไหมสามารถนับกระดุมได้ถึง 10 เม็ดโดยไม่ผิดเลย เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ในไม่ช้าดวงอาทิตย์ไหม พรมสีส้ม ก็เริ่มคล้อยต่ำ ได้เวลากลับบ้านแล้วยายไหม เข้าไปกอดน้องหมีและน้องเหมียว พรุ่งนี้มาเล่นกันอีกนะ คุณแม่มายืนรอรับที่หน้าประตูยายไหม รีบวิ่งเข้าไปกอดคุณแม่ทันที คุณแม่คะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านยายไหม เล่าเรื่องราวสนุกๆที่โรงเรียนให้คุณแม่ฟังไม่หยุด ทั้งเรื่องคุณครูฮูก เรื่องเพื่อนใหม่และปราสาทไหมพรมตอนนี้ยายไหมไม่กลัวโรงเรียนอีกต่อไปแล้ว และเธอก็แทบจะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหว
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามช่อง ABC Kids ด้วยนะคะ